ไม่ไปรับแสง
สรุปเราจะทำประตูยังไงดี
สวัสดีครับ
มาปอดตัวตรงนี้มัวเอง
เราต้องว่าบีด้วยแล้วกินไส้กลับเดี๋ยว กลับเลย ก็เอ็มพายอยู่ติดตัว มือสอดเด็ดเลย ทางไปอีกทีเดียว
วางแผนทำประตูหน้าบ้าน
เรือพี่มหามากเลย
จะทำยังไงดี
ตกใส่หน้าแล้ว น้ำ
เราจะวัดก่อนว่าจะไว้ติดตั้ง หนึ่งร้อย สิบ เก้าสิบ แปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อย โอเค พอดีไหมประมาณนี้
เรือหัวเราะ
เจาะรูมาร์กนะครับสำหรับการไว้ ยึดเพลทเนาะ มาอีกด้านหนึ่งนะมันมีสองด้านนะครับ
ขณะเจองูเมือกบก
เอาคนละมือคนละไม้
เหมือน
ไหนไหนไหนดูก่อนดูกัน ได้ได้
มันต้องรวม
หัวหัวมันหักมันบ่ หัวหัวไปเลยหัวหัวมันแตกไปเลย
ไม่แตกแล้ว
เดี๋ยว
ดี เก่งมากไปหมดแล้วบอก
อืม
สวัสดีครับก็ เริ่มเจาะฟุกนะ เอฟ ซี เพื่อยึดตรงบริเวณ ประตูเนาะ ยึดประตูนะ เอฟ ซี ประตูด้านหน้าบ้านนะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะลองดูก่อน รูดึงก่อนเนาะ
โอเคครับ โอ้นายไม่ได้นะมีหัวดีหรือเปล่าหัวมันแหลมมันเข้าในมันเข้านั่น
เอาหัวแดงนี่เลยมันเข้า
อ๋อแต่แล้วไม่มี
ยึดเตรียมยึดเพจนะ เจาะรูไว้ก่อน ทำประตูด้านหน้าให้กับน้องๆนะทุกท่าน
กินเล็กแล้ว ไม่ได้
หักเลย
กินเล็กแล้วเอาขยับไปหน่อย
เหล็กหักใน
เอียงเอียงอ่ะเอียงอ่ะเอียงไง
เหล็กหักในแล้ว
เอาเอาเอาตัวนี้ดีกว่าไงพอดีนี่เล็กเล็กเกิน
ตรวจสอบเลยนะคะ
มีเข้าเข้า ตอนนี้ ยึดยึดไม่ยับยับไม่ได้นี่นี่ตัวนี้ยึดตรงนี้ได้ ทำไม่ได้ กินเล็กกันนี่
โอเคแล้ว
เล็กเลย
หักในแล้ว
ยับสีเชียงไม่จอดเชียงนั่นแหละ
อย่าขึ้นมาเนาะ
แต่มัน
ทีนี้ก็
อย่าขึ้นมาหน่อยนึงนะ
เตรียมเจาะ
ไม่เล็กเล็กอยู่ในตั้งเล็กอะ
ขยับมานี่บ่
เออนั่นแหละเออ
งูขึ้นก็ได้ลูกเจองูเมื่อกี้เนี่ย
ขยับได้พี่เอก
ฮะ
มันขยับเลย
กินเล็กไง
ขยับมันก็ขยับทั้งแผงแล้ว
เออแพงคนนี้ไม่ได้คนนี้เอาดิสปูนนี่ก็ได้เลย
อ่าอีกขยับเนาะ
ได้เปล่าได้เปล่า
ก็วัดวัดใหม่เลยถ้าจะขยับ
อ๋อต้องวัดใหม่นะพี่วัดใหม่ใหม่นะ
ยกแผงไปเลย
อ่า
ยกแผงไปเลยทั้งนั้น
เออ วัดใหม่
มันจุเล็กเนาะ
อืม
อืม
คนนี้ยึดยึดเซนี่ได้เซเพนนี่
นี่เหรอ
เอาลงไปในอีตรงนั้นได้ป่ะให้พ้นเชล่าได้ป่ะข้างล่างอ่ะเออนี่เออนี่แหละ คนนี้แตกก็ไม่ได้นะคนนี้นะ
อันนี้มัน
มีปูนนะคนนี้นะ
ขอบเสา
เฮ้ยมันริมเกินหรือเปล่า มันอาจจะแตกก็ได้นะแล้วเออเพราะว่าประมาณนี้ได้อยู่
อ่าเอออย่าไปนิดเดียวนะ
เออนิดเดียวได้อยู่ เดี๋ยวลองดูดิ อืมเอาลองดูก่อน
นี่นะ จะได้มองออกว่าเป็นตัวไหน
อืม
อืม
มันเล็กจะอีกหน่อยที่ชี้หน่อยถ้าโดนเหล็ก
เนี่ย
นะตตตตตก่อนเพื่อมันจะไม่โดน
ว่าเอาหัวนี่ดีกว่า
เห็นไหม
ลองดูดิ มันมันจะได้หรือเปล่า
ตรงตรงนี้มันมีหัวหัวมันหายไปเลย
ไหม หัวเอาหัวไอ้ ตัวนั้นอะตัวเล็กนะ
ได้ได้เขาเขาเขามีถ้ามีหัวมันจะเข้าเร็วนี่หัวมันเพราะอันนี้มันหัวมันหายหมดแล้ว
รอแบบเงินผมออกผมจะแบบซื้อแว่นกรองแสง
อ่ะตอนนี้ก็ เจาะ รูแล้วนะฮะ สำหรับการยิงเพลทยึดเพลทนะฮะ
มันต้องแว่นกรองแสงอะ
เออ
เพราะว่าแว่นที่มือถือทั้งวันตาบอดพอดี
มันไม่กระเทกเลย
มันไม่ได้เนาะ
มันไม่กระเทกวะ
เออมันต้องใช้หัวตัวนั้นอ่ะมันถึงจะกระแทกหัวตัวนั้นอ่ะ หัวตัวนี้มันไม่กระแทก มันไม่มีระบบกระแทกหัวนี่
อืม อ่ะ
อืม
ก็ตอนนี้ก็ยังติดขัดนิดหน่อยนะทุกท่านเรื่องหัวเจาะเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะ เจาะแล้วก็เตรียมยึดประตูด้านหน้า นี่กลับให้ได้เลยนะวันนี้เนาะ
ใส่โม่
สุดสุด
เกียร์หน่อยนึงเนาะ หัวนี่นะ
อ่ะ ได้มั้ยได้มั้ยอัดเลย อัดเลยทุบเลย
อัดได้เลยเหรอ
เออ
กลัวเสามันจะแตกนะ
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยว
โอเคทุกท่านคลิปนี้ขอบคุณครับ